สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่พึ่ง Tanabe นะคะ วันนี้ก็จะมาสอนการนำช่องและสร้าง player ก่อนนะ โอเค เราจะมาสอนสร้าง player กัน อืม คลิปก็ คลิปก็มีนิดเดียวนะ จะสอนทำไม บางคนก็อาจจะสร้าง player เป็นแล้วเนาะ ก็ไม่ต้องอะไรมาก สร้าง player ก็เข้าไปที่ player ที่เราที่เรา cast นะมี player แล้วก็สร้าง player สมมติมันไม่มีอะไรเลยสร้าง อ่ะเราลองสร้าง อันนี้ขอส่วนตัวแบบโอเคสร้าง ปุ้งวิ <laughs> โอเคไม่ใช่แล้ว สร้างกัน สร้างสร้างแล้วเนี่ยมันก็จะเป็น มันก็จะเกิดการเป็นอย่างนี้ ถ้าอยากให้คนดูก็นี่เปลี่ยน เปลี่ยนที่เป็นสาธารณะก็ได้ โอเค นั่นแหละ จากนั้นเพิ่มวิดีโอ เพิ่มวิดีโอแบบ cast เป็น part ๆเนี่ยจะเพิ่มเป็นสร้าง player อะไรอย่างเงี้ย ก็ เข้าไปที่วิดีโอของ YouTube ของคุณเลย โอเค แล้วก็สั่งเป็น part ๆนี่ สมมตินี่ part หนึ่งใช่ไหม แล้วไป part สองอะไรอย่างเงี้ย ก็คลิก เพิ่มวิดีโอ สมมติคลิกได้ทีละอันนะ <laughs> เออ คลิกได้ทีละอัน โอเค จากนั้นอยากลบอ่ะ เออ แบบอยากจัดใหม่อะไรก็ลบได้เนี่ยที่ตั้งค่า เนี่ยลบ player เนี่ย หรือกำหนดเอง เพิ่มวิดีโอที่ยอดนิยมกำหนดเอง อ่ะ สมมติ player โอเค ก็ ก็เป็นรู้แล้วการสร้าง player เขียน ง่ายๆมาก สร้าง player จากนั้นใช่ไหม ไอคนที่แบบ คนที่ cast อะ cast เกมอะ แบบ เกมนู่นนี่นั่นแหละ <laughs> ไม่รู้อะ มันจะ cast อะไรก็ไม่ใช่ไหม เออ แล้วมัน แล้วมันเป็นอย่างเงี้ย เออ จะทำยังไงให้มันเป็นเหมือน เหมือนคนที่เขา cast กันจริงๆ แบบเช่นอย่างเงี้ย เนี่ย ไปดู Fox Channel แบบนะ ก็ขออนุญาตดูก่อน อ่ะ เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย ดูอะไรต่อดี การอัพโหลดไหมครับ อะไรเงี้ย อยากให้เป็นแบบนี้ใช่ไหม อ่า แล้วก็ไปที่ช่องของฉันเหมือนเดิมใช่ไหมล่ะ ย้อนกลับไปก็ได้ เออ เราแบบ โอเค แล้วมันเป็นอย่างเงี้ย แล้วอยากทำเหมือนแบบเมื่อกี้ใช่ไหม แล้วก็ไปตั้งนี่ นี่มันจะมีแบบเนี้ย เห็นป่ะ โอเค เอาไปดูการ แก้ไขการนำช่องกัน นี่ แล้วคลิกไปดูเลย โอเค นี่ อ่า สมมติแบบ เนี่ยมันเปิดใช้งานหมดแล้วใช่ไหม แล้วอันนี้ยังไม่เปิดนี่เรามา กันว่าจะเป็นแบบนั้นนะ มันจะเป็นแบบนั้น โอเค <coughs> มันจะเป็นแบบนั้น เห็นว่ามันก็จะเป็นแบบนี้เลย เนี่ย อันนี้ก็เป็นสำหรับผู้ติดตามเก่า ผู้ติดตามใหม่มันก็อัปเดตหลายๆ เรื่องๆเยอะๆเนาะ นี่ แล้วมันจะเป็นแบบนี้ ใช่ไหมล่ะ เปล่า มันไม่เป็นหรอก ที่จริงมันก็จะเป็นแบบ สมมตินี่ อ่ะ เดี๋ยวลบให้หมดเลย อ่ะ ลบให้หมดเลย คอยดู อ่ะ เดี๋ยวลบให้หมด สมมติเราสร้าง player เสร็จแล้วใช่ไหมล่ะ อ่ะ ทำถึงขนาดนี้เออทำใหม่ได้ โอเค มันจะเป็นแบบนี้แหละ แล้วโมเดลมันก็จะเป็นเหมือนกัน อืม ใช่ เนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ดูที่ตัวอย่างช่อง นี่ แบบอยากแนะนำแบบอะไรที่มันแบบดูยอดนิยมก็แนะนำหรือดูน้อยก็แนะนำตัวอย่างช่องอะไรอย่างนี้ เออ สมมตินี่ดูน้อยสุดแล้วใช่ไหม ก็บันทึก อืม มันก็ <coughs> มันก็จะให้เป็นแบบนี้มา อ่า แล้วมันก็จะมีคำว่าเพิ่มช่อง นี่ เพิ่มช่อง โอเค นะแคสเกมก็บางคนก็แบบมันก็จะมีแบบเพิ่มช่องอยู่แล้วให้แล้วเนาะ แต่บางคนก็ไม่รู้อ่ะ ก็ไปที่แก้ไขตรงนี้ได้ <coughs> นี่เพิ่มช่องก็เลือกเนื้อหา เนื้อหานะ มี player player เดี่ยว มี player ที่สร้าง player เดี่ยว player ที่บันทึกไว้มีหลาย player แล้วก็ช่องติดตาม กิจกรรมล่าสุด รายการยอดนิยม อัปโหลด หรือการวิดีโอที่ชอบวิดีโอวิดีโอเนี่ยอะไรต่างๆนานา แล้วก็ไปอ่านดู <laughs> โอเค ดูใช่ไหม นี่ทำแบบนี้ นี่แนวนอน แนวตั้งก็ได้ หรือแนวนอนก็ได้ ตัวอย่าง นี่เห็นว่าตัวอย่างมันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ทำเสร็จสิ้นนะ อืม ไม่ต้องทำตามก็ได้แบบนี้ ทำเป็น player ก็ได้ โอเค จากนั้นใช่ไหม นี่ แบบเราอยากทำแบบเป็นแนวแนวตั้งมั่งก็มันก็จะมีตัวอย่าง แบบทำเป็นแบบ player ใช่ไหม player ก็แนวตั้งแนะนำให้เป็น player หลายๆ player ดีกว่า มันน่าจะดีกว่าเยอะ นี่อะไร player อ่ะ เพิ่ม player ค้นหา player ค้นหาตรงนี้เลย สมมติเรา cast ซี พี ยู เยอะสุดใช่ไหม แล้วก็เพิ่ม เพิ่ม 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 เพิ่มแม่งนะ เพิ่มแม่งยังไม่ใช่ โอเค เพิ่ม นี่แล้วเราก็ต้องตั้งชื่อนะ นี่ตั้งชื่อ อ่ะ ลองตั้งชื่อว่า City U อืม โอเค City U แล้วก็เสร็จสิ้น อ่ะ แค่นี้แหละ อ้าว เออ มันต้องเป็นแนว แนวตั้ง ผู้ผิด มันต้องเป็นแนวตั้ง เออ แนวนอนก็แนวนอนได้นะ นี่ แนวตั้ง แนะนำแนวตั้งมันจะจะสวยกว่า ถ้าอยากทำเป็น player เดี่ยวก็ เออ เลือกเนื้อหา ตั้ง player เดี่ยว ค้นหา player ของฉัน มีค้นหา แนวนอน แนวนอนนะ น่าจะสวยกว่านะ อ่ะ ลอง speed paint หน้าตัวอย่าง นี่ก็จะเกิดขึ้นอย่างนี้ <coughs> และสังเกตไหมว่ามันน่าจะไม่เข้ากันนะ มันน่าจะให้แนวนอนอยู่กับแนวนอนแล้วแนวตั้งน่าจะอยู่สุดนะ นี่ไม่ต้องลบมันหรอก นี่มันก็จะมีเลื่อนให้ เห็นไหมมันก็จะเลื่อนให้ นี่เลื่อนลงเลื่อนลงเลื่อนล่างนะ โอเค แค่นี้แหละก็เสร็จแล้ว ใช่ไหมล่ะ หรือจะเพิ่มอีกก็ได้ เพิ่มไปเรื่อยๆก็ได้ ไม่รู้จะเพิ่มสุดถึงแค่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่เพิ่มไปเรื่อยๆเนี่ย สร้าง player เดียวอีก อ่า โอเค สมมุติเรากำลังสร้าง player นี้อยู่ใช่ไหม ก็แนะนำไปเลยเนี่ย แล้วก็เพิ่มขึ้น โอเค มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ขึ้นมา เย้ อ่า จากนั้นเราก็ต้องรีด้วยนะ บาง บางคนไม่ต้องรีก็ได้ เพราะตอนนี้เน็ต เน็ต เน็ต เน็ตบ้านเราโคตรกากเลยนะ <laughs> พูดความจริงนะเนี่ย นี่มันก็จะเกิดขึ้นแบบนี้เลย โอเค สมมุติว่าอยากรู้จังว่าผู้ชมเข้ามามันจะเป็นแบบนี้ไหม ก็มานี่ดูในฐานะนะ นี่มันอัปเดตใหม่นี่ นี่ดูเลย ลองเลือกดูได้เลย นี่ นี่คือหน้าของคุณที่ผู้อื่นเห็นนะ นี่ อ้าว ทำไมเป็นอย่างนี้ โอเค รีรีรี มันต้องรีเว้ย ว่าเน็ตกาตอนนี้ <laughs> โอ้ อ่า มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ มัน บางคนก็ เออ มันก็เป็นอย่างนี้แหละ มันอาจจะค้างอยู่ก็ได้ มันยังโหลดไม่เสร็จก็เน็ตมันกากเนอะ ต้องเข้าใจ <laughs> เออ มันก็จะเป็นแบบนั้น มันก็จะ ที่จริงมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ อืม ไม่เป็นไรหรอก โอเค ก็ มันก็ง่ายๆเนอะ ไม่ต้องสอนอะไรมาก ก็ขอจบเพียงคลิปเพียงเท่านี้แหละนะ บ๊ายบาย